สวัสดีครับผมอยู่กับผมกอซิเตอร์นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับรายการ UMC Talk อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่กับหัวข้อของซีรีส์อนิเมะ Godzilla เรื่องแรกอย่างเป็นทางการนะครับที่เพิ่งได้ฉายลง Netflix ทั่วโลกไปเมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้ววันนี้เราก็จะมาคุยกันกับ Godzilla Singular Point นะครับผม
สวัสดีครับผมแอดมินคิโยชิครับแอดมินแผนก Godzilla ของเพจ UMC ที่ทุกคนรู้จักนะครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะผมขอบตาดำแมนจากเพจขอบตาดำแมนนะครับเหมือนเดิม
สวัสดีครับพิธีกรรับเชิญพิเศษถาวรนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
ช่างโชคครับจากเพจช่างโชคครับ
นี่ไม่ใช่มันต้องควิดพี่
ไม่ใช่อุลตร้าควิดครับนี่ไม่ใช่อุลตร้าควิด
<laughs> มันชิน
<laughs>
โอเคครับก็
อ่ะไม่เป็นไรต่อ
วันนี้เราจะมาเป็นการพูดคุยไม่เชิงรีวิวแต่ก็ไม่ใช่รีวิวนะครับเป็นการพูดคุยแบบเล็กๆน้อยๆว่าดูจบแล้วเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะเริ่มจากนี่ก่อนเลย ความรู้สึกหลังดูจบนะครับผมก็เริ่มจาก คิโยชิก่อนเลย
ความรู้สึกหลังดูจบนะครับมันก็จะแบบ โล่งๆหน่อยนะก็
ทั้งโลกนี่คืออะไร
รู้สึกเหมือนติ้วๆ คือแบบ
<laughs>
ผมจะอธิบายส่วนนี้ก่อนว่า ด้วยความที่ในเรื่องเนี่ยมันยัดทฤษฎีค่อนข้างเยอะฟิลมันก็เลยแบบเหมือนจะเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจแล้วบางครั้งก็เหมือนเข้าใจอีกรอบหนึ่งมันก็เลยแบบงงๆโล่งๆหน่อยแต่โดยรวมคือดีครับ
อะไรวะ ชอบไหมครับคุณดูแล้วดูจบชอบไหม
ก็ชอบนะดูดีเลย
อืม ต่อมาคุณขอบตาดำ
ถามว่าดูแล้วชอบไหมนี่ก็ โอ้พูดยากเหมือนกันนะเพราะว่าจริงภาคนี้มันก็มีทั้งส่วนที่ผมชอบกับไม่ชอบ แต่ว่าโดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค ไม่ได้ดีมากไม่ได้แย่มาก อืมเดี๋ยวแต่ส่วนอื่นเดี๋ยวผมค่อยไปพูดไปเจาะลึกเอา
ส่วนความรู้สึกหลังดูถ้าเอาตรงนะมัน ว่าไงดีอะ มันแน่นมันจะมีความรู้สึกแน่นๆเวลาหลังดูจบเพราะมันมีทฤษฎีหาเหวอะไรกูเยอะเยอะไปหมด แต่โดยรวมอ่ะคือสนุกชอบ ชอบกว่าไอ้ไตรภาคก่อนหน้าเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคได้ภาคของผมเนี่ยก็เหมือนของทุกคนแหละก็คือชอบนะแต่ว่าแบบ มันยัดทฤษฎีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ยัดแบบยัดเยอะมาก เมื่อจะเชื่อว่าแบบ ผมรู้สึกว่าเป็นหนัง Godzilla ที่มีความทะเยอทะยานที่สุดตั้งแต่เคยมีมาแล้วนะมันมีความแบบ โดดเด่นเป็นของตัวเองมากเลยเพราะว่าหนึ่งมันไม่มีการเล่นเรื่องนิวเคลียร์เพราะว่า Godzilla แทบทุกภาคอะมันต้องมีการเล่าเรื่องนิวเคลียร์ แล้วก็เหมือนกับมันยัดทฤษฎีอะไรพวกนี้เยอะแยะคือแบบ อารมณ์มันเนี่ยหลายคนอาจจะดูเหมือนไตรภาคไอ้ไตรภาคในไตรภาคของหนังโรงอ่ะภาคสามที่มันจะมี เรื่องศาสนาอันนี้ก็มีเหมือนกันแต่ผมมองว่า Singular Point อ่ะมันเล่าเรื่อง ได้ซับซ้อนกว่าไตรภาคมาก ไตรภาคมันดูเข้าใจง่ายขึ้นมาทันทีเมื่อดู Singular Point เลย
อันนี้เพราะว่าไอ้ไตรภาคมันเล่นเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรวะไอ้
ศาสนาศาสนาอะไรพวกนี้
ศาสนาไอ้พวกนี้มันจะเป็นแบบอีวา
เล่นเรื่องพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรว่าความคิดของมนุษย์อะ
มันใช้ feel มันใช้
เออ
feel อะแต่ว่าอันเนี้ย
มันใช้ความรู้สึกอะ สมอง
แต่ว่าอันเนี้ย
<laughs> มันใช้สมองเลย
เออแต่นี่ใช้สมองดูมันเลยแตกต่างกัน
แล้วก็มันจะแตกต่างเพราะว่าด้วยความที่ไอ้สามภาคเนี่ยมันใช้
อืม
feel อ่ะเราสามารถเข้าใจได้แต่ด้วยความภาคเนี่ยมันเหมือนว่าไงเดียมันก็เหมือนคิดเลขอ่ะมันมีคำตอบของมันอ่ะคำตอบที่ชัดเจนอ่ะแต่เราแค่ต้องหามันให้เจอซึ่งเราหามันไม่เจอ
ใช่แล้วก็แบบหนังมันซ่อนอะไรแบบเยอะแยะไว้มากไว้มากจริง
ส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมว่าทฤษฎีส่วนทฤษฎีเนี่ย มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะในมุมมองผมก็คือการที่ว่ามัน ไม่อธิบายอะไรให้กูรู้เรื่องเลย แบบเอาง่ายๆคือสมมติว่าเรา มันมีหนังทฤษฎีส่วนใหญ่หนังทฤษฎีอ่ะมันจะมีตัวละคร แบบไม่ค่อยเข้าใจอ่ะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร มาเป็นแบบตัวแทนคนดูให้คนดูแบบว่าเออ
ๆตัวละครที่แบบ
การอธิบายแบบง่าย
มันจะแบบดูแบบบ้องบ้องหรือโง่ๆหน่อยว่าถามว่าเอ้ย
ๆเออ
อันนี้มันแบบมันคืออะไรว่าเพื่อนอธิบายให้หน่อยดิ เออไม่เป็นการตอบคำถามคนดูเลย
เออมัน
มันจะแบบว่ามันจะทำหน้าอื่นๆแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมึงพูดภาษาคนดิ
เออนั่นแหละ
เออประมาณนั้นเลยเออ
มันจะทำให้คนดูเข้าใจง่ายขึ้นแต่อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยตัวละครทุกตัวละครคือ1,000 IQ กันหมดเลย
<laughs>
คุยกันสับโอ้โหหาเหวเลยก็ไม่รู้ สมมุตินะมันผมสมมติสถานการณ์ง่ายคุณมีเพื่อนคุณอะ ที่มันคุยกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้อะแล้วแม่งเฉพาะทางมากๆอะคุณนั่งฟังอยู่คุณแบบงงอะ พอเราจะแบบเบรกเพื่อนเอ้ยเพื่อนมึงหยุดหยุดแป๊บนึงดิมึงอธิบายให้กูฟังหน่อยแม่งคุยกันต่อไอ้เหี้ยมันไม่ฟังเราอะ เออ มันทำให้แบบว่า มันดูกีดกันคนดูระดับหนึ่งนะสำหรับผมอะ
อืม
อืม เราก็แบบ
โอ้ขนา
เราก็นั่งดูไปเราก็นั่งอื่นไปอะไรวะ
ดคนเขียนบทเขายังงงเลย
คนเขียนบทงงนี่คือไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะจริง
เออ
ตัวอนิเมะเนี่ยมัน setting โลกที่มันกึ่งกึ่งมันแบบกึ่งความเป็นจริงอ่ะแล้วก็ว่าไงดีอ่ะมัน ตอนแรกอะอยู่กับโลกความเป็นจริงอ่ะคือทุกอย่างมันจะดูมีความ real แต่ตอนหลังเนี่ยมันจะเริ่มมีทฤษฎีแบบโลกคู่ขนานโลกคู่มิติการย้อนเวลา
อะไรสักอย่าง
แล้วประเด็นคือไอประเด็นพวกเนี้ยมันไม่ชัดเจนอ่ะมันเหมือนกับในชีวิตจริงเราบอกว่าผีมีจริงแต่เราก็ มันอนิเมะอ่ะมันอารมณ์ประมาณเหมือนจะบอกว่าเฮ้ยสมมุตินะมันบอกว่าเฮ้ยผีอ่ะมันมีจริงนะ เอ๊ะหรือมันจะไม่มีเอ๊ะแต่มันอาจจะมีเอ๊ะหรือมันจะมีมันจะวนอย่างเงี้ยเหมือนจะมีแต่ก็ไม่มีเหมือนจะไม่มีแต่ก็มี
อืมใช่ใช่ใช่
แล้วสุดท้ายแล้วตอนจบเราก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะ สรุปไอการย้อนเวลาในเรื่องมันบอกเนี่ย มันมีหรือไม่มีจริงวะ
เอาไงกันแน่
ใช่มัน
<laughs> นั่นแหละ
ใช่ตอนตรงนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะงงงงอ่ะเพราะว่าหนังมันไม่ได้เฉลยชัดเจนขนาดนั้น
มันดูไม่ชัดเจน
ส่วนใหญ่เนี่ย เออ
แล้วก็เรื่องที่มาของพวกไคจูด้วยมันก็ไม่มีแบบเล่าแบบ จริงจังว่ามันมายังไงแล้วก็ดูเหมือนว่าสัตว์ประหลาดทุกตัวที่โผล่มาในเรื่องอะ มันก็ไม่น่าจะมาจากที่มาเดียวกันด้วยนะจุดประสงค์น่าจะต่างกันด้วย
อืม
ขอพูดแทรกหน่อยนิดนึง
อ่า
อันเนี้ยผมเห็นด้วยกับคุณกอซิเตอร์นะคิดเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าGodzilla เนี่ย Godzilla กับซาลังกาเนี่ยเรา มองแน่ๆว่ามันต้องมาทำลายโลกแน่ๆแต่ตัวที่เหลือเนี่ยมันเหมือนกับสัตว์หลงถิ่นน่ะ
ใช่ มันก็เลยเขามันมีคนโยงเรื่องนี้เข้ากับตำนานฮินดูอินเดียเรื่องหนึ่งชื่อตำนานเกี่ยวกับอสูรที่ชื่อชลันทรเป็นอสูรที่หน้าตาคล้ายพระศิวะมาสายทำลายเหมือนกันแต่ไม่ใช่อะไรเงี้ย
อืม
ใช่แล้วชื่อของสลังสลุนกะใน Netflix เขาเรียกว่าสลุนกะใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมสรุนกะ
ใช่เราลองมาฟังนะคำว่าสลุนกะคำว่าชลันทรอ่ะมันคล้ายๆกันปะ
ก็ได้อยู่นะ เป็นซาลันกะอะไรประมาณนั้นเออ
ใช่ใช่
อืม
นั่นแหละแล้วทีเนี้ยผมมีอยู่ตรงนี้ผมสงสัยอยู่คือลาดอนเพราะว่าในเรื่องมันบอกมันออกมาจากทะเลผมก็เลยงงว่ามันคือซับสปีชีส์ของ
อืม
Godzilla หรือเปล่าหรืออะไรยังไง
เพราะมันก็มันรู้สึกว่ามันไอตัวที่มันตัวไอตัวที่มันเล็กลงมันก็ดูเหมือนมีครีบด้วยใช่ไหม
เหมือนเห็นอยู่แวบๆนะ
มี มันจะมีครีบเดี๋ยวจะแปะภาพดูกันเป็นภาพของ Official เลย ภาพแบบภาพชัดๆแต่มันจะมีครีบ Godzilla เล็กๆติดอยู่ตรงด้านหลังด้วย
อืม
นี่แหละไคจูถ้าเกิดไม่นับส่วนนี้นะเขาก็ทำได้ดี อันนี้ยอมรับเลยทำได้ดี
ทำได้ดี ดีไซน์เนี่ยก็ถือว่าแบบเขาทำออกมาแบบดีมากสวยทุกตัวเลยยอมรับ แค่นี้แหละพี่
รวมทั้งไททานโนซอรัสเกตด้วยใช่ไหม
เออโอ้โหอันนี้ประเด็นร้อนเลยตั้งแต่ตัวอย่างมาคนเถียงกันแบบทั่วโลกว่าสุดแล้วไอ้เนี่ยไอสัตว์ประหลาดปลาสีแดงเนี่ย หรือแฟนคลับแฟนแฟนในไทยเนี่ยเรียกว่าเป็ดย่าง MK เนี่ยแม่ง Godzilla หรือไทโนซอรัสวะเพราะว่าเราจะเห็นว่ามันมีครีบหลัง Godzilla เลยตอนในตัวอย่างแรกที่มันโผล่มากระโจนน้ำอ่ะ นั่นแหละเออ
ใช่ใช่ตอนแรกอะใครๆก็บอกว่ามันคือ Godzilla
บางคนก็บอกเป็นไทโนก็เลยเป็นเสียงแตกสุดท้ายมันก็กลายเป็น Godzilla จริงๆด้วยแล้วก็มีหลายร่างเหมือนชิน Godzilla เปียบเลย
ใช่ใช่ใช่
ส่วนนี้เนี่ย
อืม
คือเป็นส่วนหนึ่งที่เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากชิน Godzilla เพราะว่า
ใช่ทีมงาน
เรื่องนี้เนี่ยทีมงานได้รับแรงบันดาลใจมาเต็มๆเลย
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมีการพูดคุยแบบผ่านทางพวกเขาเรียกว่าสื่อทางสื่อพวกมีข่าวเออพวกเนี้ย
สื่อออนไลน์ มีความมีข่าว
มีทหารอะไรพวกเนี้ย
คนคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันเป็นชินที่ค่อนข้างจะ advance ขึ้นมาระดับหนึ่ง
เออชินแม่งดูง่ายเร็วจริง
เออใช่ครับผมบอกตามตรงว่าชินมันไม่ใช่ หนัง Godzilla ที่ดูยากเลยนะสำหรับผมอะ
มันมีความแบบ
แต่เขาแค่จะไม่เน้นที่ตัว Godzilla นั่นเอง
ใช่
อืม
อันนี้ก็ไม่ค่อยเน้นมากเท่าไหร่นะแต่จะมีการพูดถึงเยอะ
แต่ส่วนตัวไอการวิวัฒนาการเนี่ยมันกลายเป็นข้อเสียหนึ่งอันนี้ขอบอกพูดเลยแล้วกัน คือไอ้ Godzilla Singular Point เนี่ยข้อเสียหลักคือว่าไงดีวะอาจจะเป็นแค่ตัวอันนี้คนเดียวก็ได้แต่มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ผูกพันกับ Godzilla ภาคนี้เท่าไหร่เพราะว่า คือถ้ามองในมุมที่ว่าเราแบบเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลยเราไม่รู้ spoil ด้วยว่าไอ้เป็ดย่าง MK คือ Godzilla เราก็จะมองหาว่าเมื่อไหร่ Godzilla จะโผล่วะซึ่ง มันโผล่มาแหละแต่เราไม่ ว่าไงดี
ไม่รู้
มันไม่ใช่ Godzilla ที่เรารู้จักอ่ะเหมือนแบบ ให้นึกสภาพแบบเพื่อนเราคนหนึ่งที่แบบเรารู้จักกันมานานแล้วปรากฏว่ามันไปศัลยกรรมหน้ามาใหม่แล้วปรากฏว่าเราก็มาเห็นอีกที
<laughs>
คือมันก็คือเพื่อนเราแต่ว่าแบบหน้ามันเปลี่ยนไปแล้วเราก็จะแบบใครวะ มันไม่ชินอ่ะแล้วกว่าร่างจริงๆของมันอ่ะกว่าร่างจริงๆของมันจะมาก็ประมาณ
อ๋อ
3-4 ตอนสุดท้ายอ่ะซึ่งและ airtime มันน้อยมากนะแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะ ไม่ค่อยผูกพันเลยว่ะแบบบทมึงมีแค่นี้เองเหรอ
อืมอืม แต่ยอมรับเลยว่าฉากกับการปรากฏตัวค่อนข้างจะ epic มาก
ดี epic มากแล้วก็ชอบไอ้ลำแสงจากวงอ่ะ
เพลง เพลง เราใช้จากมง
เออแล้วมันมีคนเหมือนคนทำเนื้อของไอ้เพลงที่ว่ามันมีเสียงตะโกนตะโกนนะไม่ใช่ไม่มีความหมายนะ
ไออุปาระไออาปูล่า
ไม่ใช่ธีมของ Godzilla
อ๋อมีคนทำเนื้อออกมาด้วยเหรอ
มั้งเหมือนมีคนตีความอยู่เขาฟังออกแปลว่าชาลูมังชาลามังแปลว่าน่าเชิดชูน่าบูชาเขาเลยบอกอันนี้อาจจะเป็นเพลงสรรเสริญ Godzilla ก็ได้
เออก็ค่อนข้างจะเข้าอยู่นะเพราะว่ามันคือการนำธีม original มา remix ใหม่ ที่โคตรขนลุก
ใช่แต่ เออไหนๆพี่ก็พูดมาแล้วอะไออาราปูอุปาระคือเพลงเกี่ยวกับว่าพระศิวะจะทำลายโลกเว้ยโดยรวมนะ ใช่เนื้อรวมมันอะจะสื่อประมาณว่า อะไรนะแบบ ให้เตรียมใจไว้พระศิวะจะมาทำลายโลกแล้วอะไรประมาณเนี้ย
อืม ก็คือพระศิวะก็คือ
แล้วมันก็
Godzilla ใช่ไหม
ถูกถูกใช่ใช่
แต่ตรงจุดเนี่ย มันไม่ค่อยชัวร์คือถ้าเกิดดูในซีรีส์เนี่ยมันจะมีอย่างไอ ซาลุนกากับ Godzilla มันจะเป็นมันเขาถ้าเกิดตีความจากคำพูดของมันอ่ะมันคือ tier เดียวกันมันคือระดับเดียวกันเหมือนถูกส่งมาเพื่อทำลายล้างโลก
อ่า
มันจะพูดออกมาในแนวเนี่ยแล้วคำถามคือใครคือคนที่ส่งมา มันก็จะพูดออกแนวเปรียบเทียบพระเจ้านรกลูซิเฟอร์อะไรก็ไม่รู้จนแบบ ว่าไงดีอะในโลกอนิเมะที่มัน setting ด้วยความ real ของโลกความเป็นจริงอะกับการที่มาพูดเรื่องทฤษฎี ย้อนเวลาแล้วก็ยังมีเรื่องของพระเจ้าไปด้วยมันจะรู้สึกแบบมันก็รู้สึกแบบอะไรวะ
เออใช่เหมือนกับมันเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องแบบวิทยาศาสตร์กับเหนือธรรมชาติมันมารวมกันได้อะ
อันเนี้ย
ไม่รู้ว่ะ
ผม
แต่ถ้าส่วนตัวรู้สึกมันขัดว่ะ
ใช่มันแอบขัดนิดนึง
แต่ก็โอเคอยู่คือถ้าเกิดเรื่องย้อนเวลานี่ยังพอรับได้แต่ถ้าเกิดเรื่องพระเจ้าเนี่ยมัน beyond ไปอีกอ่ะ
ใครจำได้บ้างว่า end credit อะด็อกเตอร์อาชิฮาระโผล่มา
อันนี้เห็น
โอ้มา
ใครๆก็เห็น
หลายคนคิดว่าเอออาชิฮาระเนี่ยพยายามจะหลีกเลี่ยงหายนะแต่พอ end credit เป็นงั้นนะผมก็เลยคิดว่าหรืออาชิฮาระพยายามจะสร้างหายนะของตัวเองกันแน่
หรือว่าไอเมคาก็อตอ่ะมันอาจจะเป็นตัวที่เอาไว้หยุดหายนะครั้งต่อไปหรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะอาชิฮาระจะสร้างเมกาขึ้นมาทำไมอ่ะ
ก็จะจักขั้วมันพังไปแล้วหรือเปล่า
โอ้โห
แล้วเขารู้เรื่องเจจากัวด้วยเหรอ
ก็น่าจะรู้แหละมันรู้อนาคตแล้วอ่ะ
ดูดิ
อ๋อ
แต่บอกตรงไม่น่าไว้ใจว่ะ
เออเห็นหน้า
เออมันไม่น่าไว้ใจ
ไอ้สองตัวนั้นกูไม่ค่อยน่าไว้วางใจเลยอะ
เออใช่แล้วก็ตอนจบอะที่
แต่ก็ทำ
Godzilla หายไปอะ หลายคนอาจจะคิดว่าเออ Godzilla มันตายอย่างเงี้ยแต่ถ้าสังเกตดีมันหายไปนะ
มันไม่เฉลยอะ
มันแบบมันแค่หายไปวุบเลยอะ
หายมันหาย
มันหายเฉยละ
คือถ้าเกิดสังเกตไอ้ตรงที่คริสตัลโผล่มันก็ไม่ได้โผล่เป็นก้อนเหมือน Godzilla มันก็หายไปเลย คือไม่แน่เจ็ตจากัวที่ ว่าขยายร่างแล้วโดนยิงมันอาจจะ warp Godzilla ไปเวลาสักเวลานึงในอนาคตที่จะไปต่อซีซั่น2ก็ได้ ซึ่งมันก็แอบมางงเพราะว่า
เออใช่จุดเนี้ยงงอยู่
สรุปแล้วเนี่ยไอ้สมการที่มันบอกจะใช้ ไอ้อีกงงอีกเรื่องนึงคือไอ้สมการที่ใช้ในการแก้ไขอะไรสักอย่างสรุปมันคืออะไรมันคือเป็นแค่สมการหรืออะไรหรือมันคือออกซิเจน destroyer หรือมันคืออะไรที่มันอยู่ในตัวเจ็ตจากัว มันทุกอย่างที่มันพูดในเรื่องนี้มันดู ไม่สามารถแตะต้องได้มันจะดูแบบ เหมือนเป็นคำพูดลอยๆแล้วเรามองไม่เห็นเราไม่สามารถรู้สึกได้ว่ามันมีอยู่จริง
อืมอืมอืม
แล้วก็บอกอีกอย่างว่าไงดีภาคไทยไม่รู้ว่าใครที่ดูภาคไทยบ้างแต่ว่า
ผม ดู
ภาคไทยเนี่ยนี่คือดูภาคไทยแต่ต้นจนจบภาคไทยเขาจะชอบใช้คำแบบ singular point แล้วถ้าเป็นในเรื่องเขาจะพูดว่าไงนะจ
เอกภาพมา โจเอกฐาน
ุดเอกฐาน
เอกฐาน
อ่ะซับอิงก็เป็นไอ้ยซับไทยก็เป็นเหมือนกัน
แล้วทีเนี้ย แทนที่เขา จะใช้ภาษาเหมือนถ้าเป็นญี่ปุ่นอ่ะเขาจะพูดว่า singular point หรือถ้าเป็นไอเส้นทะแยงมุมมุมฉากเขาก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษของเขา
ไอโอริทูเรียลอะไรนั่นน่ะนะ
แต่ไทยอ่ะ แล้วไทยอ่ะมันใช้คำแบบ จุดเอกฐานเส้นทะแยงมุมมุมฉากซึ่ง ไม่ get เพิ่งมา get ตอนหลังดูจบว่าอ๋อมันคือ singular point อ๋อมันคืออะไรสักอย่าง
ซึ่งเอาจริง
เอโอดี
คือ
มันคือชื่อเรื่องไงนะ อืม
ซึ่งในการใช้คำพวกเนี้ยมันเข้าใจยากแทนที่จะใช้คำแบบไอ้คำของ singular point ไปเลยมันอย่างน้อยเราก็ถูไถไปได้มากกว่า
คือพูดเพราะว่า singular point และอธิบายให้จบทีเดียว เข้าใจได้
อย่างเช่นแบบ จะใช้เส้นทะแยงมุมมุมฉากแบบโอ้ผมไอ้ภาคไทยเป็นพูดว่าไงนะไอ้บีบีบอกว่าผมขออนุญาตใช้ ordinal อะไรสักอย่างแต่ถ้าเป็นภาษาไทยจะแบบ ผมจะขออนุญาต ใช้เส้นทะแยงมุมมุมฉากนะ
ซึ่งอย่างที่รู้
แล้ว อะไรวะ
กันก็คือ Oxygen Destroyer แต่ว่าไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อ้าวไม่เหมือนกันอีกนั่นแหละ
ความ สามารถไม่เหมือนกัน
OP กว่า
เออ
คือมันแค่เอาดีไซน์มาแต่ว่าไม่เหมือนกัน
มันเป็นการเลฟมาเฉย
เออ
ตอนแรกก็นึกว่าเห็นเฮ้ยมันจะใช้ stat เหมือนกับประสิทธิภาพเหมือนออสเซนเดทอยเยอร์บอกว่าเดี๋ยวแต่กระดูกเอ้ามันกลายเป็นแบบ อะไรวะ เส้นแหลมๆสีแดง
ใช่ใช่
นอกจากจะเอาไปทำเป็น Oxygen Destroyer เอาไปทำเป็นกระสุน RPG ได้ด้วย
เออ
อืม พอมาดูดีๆแล้วแม่งแบบภาคนี้มัน prologue จริงๆว่ะ
ใช่พระ
มันคือ prologue จริง
มันคือเป็นการปูมัน แบบมันยังเฉลยอะไรไม่ครบเลยอ่ะ
อืมมันเหมือนปูมาเพื่อรออย่างเดียวเลยอะรอภาคต่ออะ
เออใช่แล้วก็มีตอนหนึ่งที่
ประเด็นคือ
ให้พี่โชคพูดกัน
ไอ้ภาคเนี่ยมันใช้เวลาพัฒนาตั้งแต่ก่อนอะไรนะก่อนไตรภาคก่อนช่วงชิน Godzilla ก่อนชิน Godzilla อีกอะแล้วกว่าจะรอซีซั่น2มันต้องรออีกกี่ปีวะ
เฮ้ยเขาอาจจะมีเตรียมตัวไว้ก่อนแล้วก็ได้
เออเขาเตรียมไว้แล้วล่ะ
เออ
เออปีหน้าอาจจะได้ปีหน้าก็ได้
ชินเขา คือชินมันทำทีเดียวจบไงแต่อันนี้มันยังทำต่อได้
โอ้
แม้ว่าชินมันจะต่อได้ก็ตาม
ชินไม่ต้องต่อหรอกไม่ต้องต่อ
แต่เขา อืม
ไม่ควรให้ต่ออะ
จบ จบให้มันเป็นทิ้งปริศนาเหมือนกันเลยละ
เออใช่มีใครสังเกตเหมือนผมป่ะว่าตอนมอทท่าจิ๋วโผล่มามันทำให้ก้อนฝุ่นแดงจุดนั้นหายไปนะ
ใช่เหรอ ก็ไอ้ตรงนี้ก็อันนี้ก็ไม่ได้สังเกตเลยมันเหมือนมันไม่ใช่มอสท่านะแต่ว่ามันอารมณ์คล้ายๆกัน
มี ใครสังเกตป่ะ
ตอนนี้
ไม่ผมว่าใช่เพราะว่ามันมีละอองสีเหลืองออกมาจากปีกนะ
อันนี้ก็ อาจจะตีไว้ก่อนก็ได้
มันเหมือน relate มันแค่ relate มากกว่า
อืม เหมือนเลฟ
แต่มันทำให้ก้อนฝุ่นแดงหายไปได้เนี่ยดิอันเนี้ยน่าสนใจ
อาจจะเป็นมอสท่าก็ได้อันนี้รอเฉลยก่อน
ดู ต้องดูภาคต่อแหละภาคต่อน่าจะมา
เพราะอันนี้ยังไม่รู้เลยซ้ำว่ามันคือผีเสื้ออะไรหรือเปล่า
ผีเสื้อกลางคืนนั่นแหละดูแล้ว
อาจจะเป็นผีเสื้อจากในโลกของสัตว์ประหลาดก็ได้ที่มันหลุดออกมาอีกที
เออว่ะใช่ใช่ที่เมย์พูดถึงผีเสื้อที่บินอยู่ในมิติที่สี่อ่ะจำได้ปะอาจจะเป็นตัวนั้นก็ได้นะ
อืม ส่วนพวกสัตว์ประหลาดนี่ผมบอกว่าการดีไซน์นี่เรียกว่าทำออกมาก็บอกไปแล้วว่ามันค่อนข้างออกมาสวยแล้วก็อย่างเช่น
เออแต่
การกลับมาของแองกิลัสอันนี้เราไม่ได้เห็นมาประมาณ17 ปีได้ตั้งแต่ภาค Final War กลับมาเป็นไอ้เต้าน้องเลย
เขากลับมาพร้อมกับ skill ที่ OP ที่สุด
ใช่เป็นเรื่องเป็นแองกิลัสที่แบบ
OP ที่สุดเขาที่มีได้
ถ้าขนาดโตแบบเท่าแองกิลัสปกติผมบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่ OP มาก เพราะความสามารถคือการดูอนาคตได้
มองเห็นอนาคตได้
คีคิมสัน
คิงกิมสันแล้วก็ไอแองกิลัสเนี่ยที่ทำให้คนดูสับสนเพราะว่า ตอนแรกไอ ยุยมันก็ตั้งทฤษฎีว่าแองกิลัสเนี่ยมันมองเห็นอนาคตได้นะแต่ตัวละครในเรื่องมันก็ จะโต้ว่าเอ้ย มันมองไม่เห็นหรอกมันมองไม่เห็นอนาคตหรอกก็แค่บังเอิญแล้วมันก็จะไอแองกิลัสเนี่ยมันคือตัวดีที่ทำให้คนดูอะสับสนว่าสรุปแล้วอะนะไอย้อนเวลามองเห็นอนาคตแม่งมีจริงหรือไม่มีจริงวะ แม่งจะวนเวียนอย่างนี้ตลอดเพราะไอแองกิลัสเนี่ย
ใช่
แต่ก็สรุปว่ามันมองเห็นจริงๆนั่นแหละ แต่แค่มันไม่สามารถ
แต่เหมือนจะเห็น ไม่เยอะขนาดนั้นปะ
เปลี่ยนแปลงอนาคตได้
ใช่มันทำอะไรไม่ได้อะ
อ๋อ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้กีฬามันมาทำไม
เหมือนมึงรู้ว่า เออ
เป็นไอที่
เหมือนมา service
แองกิรัสนี่น่าจะเป็นแบบตัวละครไอ้ยเป็นสัตว์ประหลาดที่แบบว่า
ลง
ไม่มีแบบหลงมาจริงๆอ่ะ
เพราะเหมือนกับมันไม่มีผลกับ
โลกของมันดีๆอ่ะ
วิกฤตเลยพวกนี้เลยนะ
อืม
นอกจากมันจะแค่จะมาบอกแค่มาทำให้แบบพระเอกมันอ่อขึ้นมา
เหมือนกับคูมงก้า
แต่พลังมันเหนือพลังมันดูมันเหมือนพลังมันดูเหมือนไม่ใช่สัตว์หลงถิ่นอะ
ตัวอื่น ตัวอื่นมันดูแบบหลุดมาแบบงงๆอ่ะ
อย่างไอ คูมองก้าอันนี้ใช่มันใช่มันคือคูมองก้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ชื่อคูมองก้าจริง
เราเรียกคูมงก้าดีกว่า
คูมังกา
เรียกภาพรวมคือมันมีฮานิงก้ามันมี เอาติคูมองก้าเอาติมาแล้วเนี่ยผมขอนับเป็นคูมองก้าแล้วกันเพื่อความสะดวกในการเรียกก็ดูอันนี้ดูเหมือนสัตว์
ฟอร์มหนึ่งฟอร์มสองฟอร์มสาม
ดูเหมือนสัตว์หลงถิ่นสัตว์หลงถิ่นจริงๆเออ แมนด้าอันนี้ก็ไม่รู้มาทำไมอันนี้ก็เหมือนหลงถิ่น
แล้วมันก็ relate อย่างพวกตั๊กแตนพวกฮิโดล่าพวกคูมงก้าอะไรพวกเมกาลอนอ่ะ
อืม
แบบ
อืม
ๆอือฮึ
all in one อ่ะ
ใช่ all in one เลยเหมือนกับไอ้แบบ
เอาสัตว์ประหลาดสามตัวมารวมกันเป็นตัวเดียว
เหมือนกับทีมงานบอกว่าเออรายชื่อสัปดาห์มันเยอะเกินครับทำไงดีครับก็รวมแม่งซะเลย
เอาจริงๆนะไอ้คูมงก้าถ้าดูดีๆมันก็ดีไซน์ เมกาลอนนั่นแหละเหมือนกันเลยแต่แค่มาปรับในทรงแมงมุมเฉย
ใช่ใช่ สีมันคล้ายๆกัน
ๆแล้วก็อันเนี้ย ไม่รู้ว่ามีใครเป็นหรือเปล่าเพราะว่านั่งดูในคอมแล้วทีเนี้ยถ้าเราเปลี่ยนจากภาคไทยเป็นภาคญี่ปุ่นในจังหวะที่สัตว์ประหลาดโผล่ มันจะมีเสียงญี่ปุ่นเสียงผู้หญิงเสียงคนบรรยายแล้วพูดมาว่านี่คือสัตว์ประหลาดคุโมก้าสัตว์ประหลาดก็อดซิลล่าสัตว์ประหลาดโรแดนอะไรเงี้ยไม่รู้มีใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่เคยเห็นเลยไม่เคยลอง ไอ้เชี่ยวฉากแค่มันก็ไม่มีอะไรนะ
เอาจริงมันไม่เน้นเลยอะครั้งเนี้ย
มันไม่ค่อยเน้นอะไรก็ซิล่าแล้วก็เห็นมันแค่เดินตุ่ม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 มันไม่ได้มีอะไร
ทุนอยู่
เอ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็คือเมกานูรอน
เมกานูรอน
ไอตัวที่มันอยู่ในคีบก็ซิล่า
มันมาด้วยเหรอ
อ๋อไอเห็บก็อดซิลล่า
เออเห็ บก็ซิล่า
อ๋อ
มาเป็นเห็บก็อดซิลล่า
อันนี้เซอร์ไพรส์เพราะว่า spoil ก็ไม่เห็นนะ
ปอยก็ไม่เห็น
ไม่ใช่ใช่
เขาจำได้ว่านี่มันคือสัตว์ประหลาดตำนานไม่ใช่เหรอเมกานูรอนเนี่ย
แล้วแบบ ไม่มีหลุดเลย
ไม่ใช่เมกานูไม่เมกานูรอนมันคือตัวตะกแตนด้วยไม่ใช่ตั๊กแตนตัวไอแมง
เหมือน อ๋อ
ไม่มันเป็นหนอนเป็นหนอน
ปอ
เป็นหนอนให้อาหารให้โรแดนในภาคหนังแยกมัน
อ๋อ
แล้วก็เป็นเนี่ยตัวเป็นตัวอ่อนของแมลงปอด้วยเมกาคิวรัสอะ
แต่ก็ตกใจนะที่มันมาเพราะ spoil ก็ไม่เคยเห็นเลยนะ
ใช่ แถมกะมากลายเป็นเห็บกอซิลล่าอีก
เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เปโรทูกับเจจากัวนี่โคตรแบกนะคือถ้าเกิดในเรื่องไม่มีเปโรทูนี่ตายหาไปได้เลยนะ
เออใช่ใช่ผมมองว่าเป็นตัวละครที่แบบนึกว่าจะมาในแนวน่ารำคาญนะแต่ก็ไม่ นึกว่าจะแบบ
ไม่
ชมว่าเสียงภาคไทยเป็นรถทูน่ารักมากอยากกอด
บีมเซนเซ
อืมอะไรประมาณนั้น
คือถ้าไม่มีเปโรทูอ่ะช่วยหาข้อมูลช่วยคำนวณช่วยอะไรเนี่ยตายหาไปนานแล้ว
เออเป็นตัวละครที่แบบมึงแบบโคตรไฮเทคอะ มึงแบบเป็นโปรแกรม
อืม
โคตรแปลก
แจกฟรีโปรแกรมแจกฟรีได้ไงวะเนี่ยเริ่มมีใครโหลดมาใช้บ้างมาเลย
ไม่หรอกเขาก็คงมีโหลดมาใช้แต่เขาคงคิดเป็นไวรัสแล้วก็กดลบหมดอ่ะ
<laughs> โหถ้าโลกเรามีอะไรวะโปรแกรมแบบนี้นี่คือแบบชีวิตสบายอ่ะ
เอ้ย โลกเราก็มีคล้ายๆแบบนี้อยู่นะไบดูแอนตี้ไวรัส
อุ้ย
<laughs>
คุณลบเลย
นี่คือเหมือนกันเลยนะ
เออตอนขึ้นมึง pop-up คนน่ากลัวเลยอะ
กูกดลบแล้ว แม่งมีกลตีนอีก
เออบอกจะลบหรือไม่ลบ
โอ้โหกูกดปิดเครื่องเลยตอนนั้นอะ
เออขายขายต่อแล้ว
มันจะช่วยให้เราคิดว่าเอ้ยกูควรลบดีไหมวะหรือเก็บไว้ดี <laughs> คือผมคิดว่าทฤษฎีในเรื่องอ่ะ มันก็ไม่ได้เข้าใจยากสักทีเดียวนะสำหรับผมอ่ะไม่รู้คนอื่นคิดยังไงเพราะว่าผมตีความแบบว่า มันอ่ะมันจะให้เหตุผลมาก่อนนิดนึงแล้วเราไปจับโยงเอาอย่างเช่น6/9เขาก็ตีความได้ว่ามันคือเลข6แต่กลับหัวถูกป่ะ
อ่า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 
มันก็เหมือนกับมิติแบบ Mirror World อย่างเงี้ย
ไม่
ไม่ใช่ริวคีนะ
6 6 กับ 9อ่ะง่าย อันนี้ง่าย
เออพอเข้าใจถึงแม้ตอนนี้กูจะลืมแล้วก็ตาม
แล้วก็ โมเลกุลของ archetype อันเนี้ยหลายคนงงแต่ผมเข้าใจคือ ไอ archetype เราเห็นด้วยตาเปล่าๆเนี่ย เป็นแค่ติ่งหนึ่งของ archetype จริงๆเพราะ archetype จริงมันอยู่อีกมิตินึกออกใช่ป่ะแบบว่าเอางี้นะจะเปรียบเทียบสมมุติว่า มันมี อะไรสักอย่างคนคนคนหนึ่งใช่ป่ะ
อ๋อ
เราเห็นเขาว่าครึ่งตัวแต่อีกครึ่งหนึ่งเขาอยู่ใต้ดินนี้นึกออกใช่ไหม อันเนี้ยผม
ไม่ก็ไม่รู้จะ get ไหมอธิบายไม่ได้เลย
อ่ะผมอธิบายสั้นๆเอาอย่างนี้นะ พี่เตอร์สมมติพี่เตอร์แบบว่าจมดินอยู่พี่เตอร์โผล่มาแค่ครึ่งตัว
อ่า
ก็จะเห็นแค่ครึ่งตัวพี่เตอร์ถูกป่ะ
อ่า
เอขาพี่เตอร์อยู่ใต้ดินถูกไหม
อ่า
นั่นแหละคือจุดเต็มๆของ archetype มันอยู่ใต้นั้น ก็ไม่ใช่ถึงอยู่ใต้ดินนะแต่อยู่อีกมิติซึ่งเรามองไม่เห็นเข้าไปไม่ได้ด้วย
อืม
แล้วก็ ที่มาของ Godzilla อันเนี้ยผมคิดว่า Godzilla น่าจะมาจากมิติเดียวกับ archetype นั่นแหละจะเป็น archetype ที่ เจอครั้งแรก archetype ที่อะไรนะไอแมงกะพรุนใช่ปะ
อ่าไอ
ผมก็เลยคิดว่า archetype อ่ะอาจจะมีแหล่งที่แท้จริงแน่นอนอ่ะอยู่บนโลกแต่เราแค่มองไม่เห็นมันและอยู่ใต้ทะเลด้วย ส่วน ศิวะ ศิวะคืออะไรอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจแต่ที่ผมตีความได้แล้วกัน ศิวะเนี่ยไม่เชิงมิติคู่ขนานแต่เป็นเหมือนกับเครื่องคำนวณจำที่มันบอกได้ปะเครื่องคำนวณอะ
จำได้จำได้
ศิวะจะแสดงผลของ ผลเป็นไปของเวลาและมิตินั้นๆเว้ยคิดออกใช่ไหม
อ่า
นั่นแหละ แล้วพอมันก็เหมือน CPU อะที่ทำงานหนักอะพอใช้มากๆเข้ามันก็ระเบิดตามไทม์ไลน์ที่เราเห็น ผมก็เลยคิดว่าศิวะเนี่ยไม่น่าจะใช่มิติอะไรงั้นหรอกแต่เป็นที่เอาไว้ดูมิติมากกว่าดูความเป็นไปดูอะไรเงี้ยนะ
อืม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะผมก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ รอบนี้ เพราะว่าเรามาคุยเรื่องแค่ความรู้สึก ดูจบแล้วรู้สึกยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะผมชอบหรือไม่ชอบนะผมดูแล้วเข้าใจไหม ก็สามารถมาแลกเปลี่ยนความเห็นได้นะผมแล้วก็ใคร
ได้
สงสัยอะไรก็เม้นต์มาได้นะครับ อาจจะมีคนมาตอบ ซึ่งก็ไม่น่าใช่ผมนะ
เอางี้เอางี้เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงอ่ะถ้าผลตอบรับคลิปนี้ดีเดี๋ยวผมทำโพสต์ตอบคำถามลูกเพจเกี่ยวกับ Singular Point ดีกว่าเพราะผมมาเข้าใจเยอะไงใครสงสัยอะไรก็ถามมาได้
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามเรากันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจต้นไม้ Channel กันด้วยนะครับผม
ครับตอนนี้ก็ยังไม่มีช่องทางอะไรเพิ่มเติมนะก็แต่ถ้ามีอะไรจะอัปเดตภายในอนาคตนะครับ
ติดตามเพจขอบตาดำแมนได้ครับแค่นี้แหละ
อืม ไม่พูดครับหญิงครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย